แต่ผมเชื่ออย่างเดียวว่าประเทศนี้คือประเทศประชาธิปไตย ประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย คือประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพในการพูด คิด และแสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นประชาธิปไตยจริง ผมอยู่ แต่ถ้าไม่ใช่ พรุ่งนี้ตกงาน
เราทนไม่ได้ครับที่ผู้บริหารประเทศจะเป็นคนที่ไร้จริยธรรม ไร้ความชอบธรรมและโกงกินบ้านเมืองอย่างนี้
ผมเองเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเล่นไพ่ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆ คนโกงไพ่ ผมเองในเวลาเล่นไพ่ดัมมี่กับเพื่อนแล้วผมโกงอ่ะ เพื่อนมันด่าผมว่าไอ้เหี้ยออฟ แล้วคนโกงประเทศชาติควรจะเรียกมันว่าอะไรดีครับ
ไอ้เหี้ยโกง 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 ไอ้เหี้ยโกง